จริงไหมคะที่โรงงานเราเนี่ยเป็นเครื่องดื่มรังนกเจ้าแรกที่นำเข้าจีนได้แบบถูกต้อง
สำหรับคำถามนี้นะครับถ้าจะให้ตอบแบบสั้นๆง่ายๆเลยเนี่ยก็คือจริง คราวนี้เนี่ยข้อมูลพวกนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลที่ปกปิดอะไรสามารถที่จะ search ทางสื่อออนไลน์ได้ทั่วไปเลยคราวนี้จะขอแยกออกเป็น2อย่างก็คือว่าการนำเข้ารังนกที่ประเทศจีนเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทก็คือแบบรังนกแห้งและแบบเครื่องดื่มของเราเนี่ยจัดอยู่ในประเภทเครื่องดื่มที่เราได้รับการอนุมัติเป็นเจ้าแรกหลังจากที่ประเทศจีนเนี่ยปิดตลาดมานานหลายปีนะครับคราวนี้เนี่ยทำไมถึงปิดตลาดก็เนื่องจากว่าอาจจะมีเพราะการระบาดไข้หวัดนกหรือว่ามีการพบสารปนเปื้อนในของบางประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับคราวนี้เนี่ย ก็จะผ่านการตรวจสอบเรื่องคุณภาพทั้งจากทางไทยและก็ทางจีนหลายรอบจนเราเนี่ยได้รับมาตรฐานเนี่ยเป็นเจ้าแรกประเภทเครื่องดื่มในที่สุดแต่ตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบมานะครับก็จะเริ่มมีเพื่อนโรงงานของเราที่อยู่ในธุรกิจประเภทเดียวกันเนี่ยก็เริ่มได้รับทยอยอนุมัติตามมาคราวนี้จึงอยากจะให้กับทุกท่านเนี่ยได้ทราบว่า จากแบบเหตุการณ์เนี้ยก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงงานเราแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราเพราะฉะนั้นคุณภาพรังนกของโรงงานเราเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ